เดี๋ยวนี้มันแบ่งแยกไม่ได้แล้วผู้ชายร้ายผู้หญิงร้ายเดี๋ยวนี้มันก็ร้ายด้วยกันทั้งนั้นนั่นแหละอยู่ที่ว่าจะเป็นผู้ชายเป็นยังไงแค่นั้นเอง
ตอนนี้ผมมีแฟนเยอะเลย
ฮะ
ตอนนี้ผมรักหลายคนเลย
อันนี้ไม่แปลกหรอก <laughs> อันนี้ไม่แปลกหรอก
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ผู้ชายมันก็ส่วนใหญ่จะมี feel นี้อยู่ในหัวใจไม่มากก็น้อยแต่มีทุกคน
แต่ผมรักเยอะเลยตอนนี้
ไอ้จริงๆไหม เหรอ
หนึ่งในนั้นคือ
แต่แฟนคลับเป็นร้อยเลย
ยา
รักกันทุกคนเลยอะ รักกันทุกคนเลยอะ
อย่า
หนึ่งในนั้นอยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่า
เฮ้ยไม่รู้สึกอะไรอะ
เอ้ย
เฉยๆวะพี่พูดอันนี้พูดเรื่องจริง จริงๆไม่ได้คิดอะไร
แอบข่มอารมณ์น้อยใจ
ดูถ้า ผมชอบจริงนะผมเออถูกป่ะ คือไม่ได้ไม่ชอบอ่ะมันดูแบบ
เออ
เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยพี่ซันนี่เอาเรื่องจริง
เนี่ยยิ่งพูดยิ่งยิ้มเลย
เอาถ้า มันดูธรรมดาไปมันไม่ตื่นเต้น
อาจจะว่าก็เพราะมันอยู่ด้วยกันบ่อยไงมันเจอกัน
มันไม่ตื่นเต้นคือไม่ใช่นิสัยคือแบบมันไม่ตื่นเต้นอ่ะ
เข้าใจ
ชอบตื่นเต้นตื่นเต้นมันมีอะไรให้ลุ้นอย่างเงี้ยเหรอ
เออชอบอะไรมันน่าลุ้นกว่า
เออ
แบบผู้หญิงแบบ มีจริตจะก้านหน่อยแบบ
ไอ้ เป็กเดียวกัน
คือพี่ซันนี่คือก็จะว่าจะชอบผู้หญิงแบบโอเคเรียบร้อยโอเคนะพวกตลก
เออไม่เบื่อ
เบื่อ
ตอนนี้ผมไม่มีแฟนไม่อยากมีแฟนเลยพูดจริง
แหม
อยากให้เวลากับคนที่รักเรามากกว่า
นี่นั่นคือ
ดี ไม่ต้องรีบ
แฟนคลับไง
เป็นข่าว
ไม่ใช่แฟนคลับ ผมไม่อยากเรียกแฟนคลับเรียกว่าคนที่รักเราดีกว่า
อ่า
แล้วก็
คือถ้าเรียกว่าแฟนคลับผมดูรู้สึกแปลกๆมากเลย
ทำไมอ่ะ
มันรู้สึกไม่ชอบเลย
ห่างเหรอ
เหมือนไม่ให้เกียรติเขาเลยอ่ะบางทีผมคิดนะ
no เกียร์สิเขาว่าแฟนคลับมันคือมันเป็นตัวแทนของ
เออ
คนที่ปลื้มเรา
แต่มันก็แล้วแต่เราจะรู้สึกอ่ะ
แต่ว่าถ้าโซ่รู้สึกแบบนั้นมันก็ไม่ผิด
เรียกอย่างนั้นก็น่ารักดีเหรอน่ารักไปอีกแบบ
เรียกว่าที่รักดีกว่า ได้ไหม
ได้หมด
ฮะ
ไม่รู้
ก็ที่รัก
มันขึ้นอยู่กับเราไง
เออก็แล้วแต่
ผมที่รักหลายคนหน่อย
เออได้ได้ได้เอาเลยโซ่อุปสรรคความงามมากมายเหลือเกิน
จะมีน้ำตา
แต่จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเอง
จะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเอง
ไม่ลมดีอะไร
อะไรอะไร
รักกัน
รายการ เรารู้ว่านายอ่ะ
พี่ลมเพลงอะไรอย่ามาพูดเถอะ
อะไร
พี่ลมเพลงมีคนไปเที่ยวสองต่อสองกับแฟนด้วย
อะไร
อ้าวมันก็ต้องมีสักคนสิ
เอาก็ไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ที่ love scene เลย
ไม่ได้ไป2 ต่อ 2ไปกับเพื่อนตั้งหลายคน
เหรอ love scene
แต่รูปมันมีแค่
เด็กๆพวกนี้เป็นใครกันตามบทรักตอนกลางวัน
รูปที่ถ่าย
มันเตียงก็เตียงคู่ไม่ใช่เหรอ
รักรักรักกันเข้าไป
อะไรนะ
ก็เตียงน้องว่าเตียงคู่ไม่ใช่เหรอ
รักรักรัก